มาครับทุกท่านเราก็มาต่อกันเลยนะจากตอนที่แล้ว นั่นคือค่ายของเรารอที่นี่ข้าต้องไปตรวจสอบก่อนว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเดี๋ยวมานะ เข้าไปแล้วดูป้อมปราการพวกนี้สิข้าว่าแล้วว่าจะต้องเจออะไรที่ไม่ธรรมดาแน่เด็กสาวคนนั้นเป็นใครกันท่าทางแข็งก้าวเฮ้ยข้าเคยเห็นนางมาก่อนที่วังหรือเปล่านะ ชื่ออะไรนะออคิสบาชมัดเดี๋ยวหยุดก่อนเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้นะ ฝางเจอคนรู้จักนะฮะออคิสชื่อมัน อืมเราเอาเงามาเล่นด้วยนะส่วนเขาเอาดาบมังกรมาคอมโบมันเยอะเฉยๆนะครับไอ้ดาบเนี้ย มาผมใส่ชุด full gear มานะฮะเรียบร้อยแป๊บเดียว เงาใช้ดีมาก ผมชอบเงานะ แหม่ ขออนุญาตใช้ air trigger นิดนึงนะฮะคือเล่นจาก part ที่แล้วปวดมือมาก โอ้ยหัว แต่ air trigger ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่านิ้วมันต้องกดด้านบนนะฮะก็เลยอาจจะเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ แหมไม่ใช่หรอกผมกะ combo ยากนะเวลาแบบนิ้วจะไปแตะ air trigger ทีนี่แบบมันต้องกะด้วยอ่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยไปดี <laughs> ขึ้นกระติ๊ดเดียว เยี่ยมไปเลย อะไรเนี่ยออคิสเจ้าจะทำแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้นะไปซะไม่งั้นข้าจะส่งเจ้าลงหลุมลึกเดี๋ยวนี้เลย ช่างน่ารำคาญจริงๆตั้งแต่เลิกกับผู้พิทักษ์ก็บ้าบอไปเลยอ่ะ เซียงซูเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อ๋อออคิสโจมตีแขกของเราคุณนางชาวไดนาตี้เล่าให้ข้าฟังท่านทั้งสองบุรุษผู้นี้คือนายพลมาคัสฝ่ายต่อต้านขอต้อนรับท่านทั้งสองต้องขออภัยแทนเด็กผู้นี้ตามข้ามา เซียงซูกลับมาแล้วเหรอแล้วพวกเฮโรสเป็นยังไงบ้างนักบวชฝ่ายนั้นก็ไม่โผล่มาเลยแต่ข้าเจอผู้อุปถัมภ์หน้าใหม่แล้ว ผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วย อ้าวไม่มาเหรอบ้าจริงนักเดินทางชาวเฮโร่ที่เราจับไว้มันมีอาวุธชั้นเลิศติดตัวมาด้วยข้าขอไอ้พวกอารยพยศของข้าไปแล้ว ตามสบายข้าไม่ต้องการอาวุธปีศาจที่พวกเฮโรสทำขึ้นมาหรอก ท่านนายพลท่านยังไม่เคยเห็นตอนใช้อาวุธนี่สิน่าจะได้เห็นนะข้ามั่นใจว่าแขกของเรารับมือได้ยาก มันจะให้เราสู้กับโบโดใช่ไหมอ้าวยังไม่ใช่นะ นักรบอารยพยศ ผมจำได้นะครับมันจะมีภารกิจหน้าหรือเปล่าเราจะได้สู้กับโบโดโบโดนะฮะซึ่งทุกคนก็จะรู้นะว่าโบโดมันน่ารำคาญมันน่าหงุดหงิดขนาดไหนนะคือมันจะใช้ดาบยาวตบเราให้ได้อย่างเดียวนะฮะ แม่ซึ่งเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดนะฮะพูดตรงๆแม่ มาคลิปสุดท้ายขอจัดเต็มหน่อย แม่ ไม่ใช่อะไรนะครับคือตอนนี้ตีหนึ่งสามสิบสองแล้วผมต้องทำสามคลิปนี้ให้ได้ภายในวันนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เรียนออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่สามารถรีบดัดเสียงได้นะฮะ คือแบบมันเหนื่อยอ่ะมันต้องรีบพากย์ด้วยอ่ะ แหมคนที่แบบทำคลิปลง YouTube แบบบ่อยๆก็น่าจะรู้ดีนะฮะว่าแม่งคลิปหนึ่งแม่ง ไม่ได้ง่ายเลย แม่ แขกของเราเป็นนักสู้ฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆทั้งสูงศักดิ์และเก่งกาจและอาวุธนี่ก็น่าประทับใจจริงๆข้าบอกแล้วเราน่าจะส่งไอ้เฒ่าเฮโรสกลับไปผูกพันธมิตรกับเพื่อนใหม่เราจะได้สานสัมพันธ์กับเฮโรสเท่านี้พันธมิตรก็ต้องแตก อย่าด่วนไปยูก้าพวกเฮโรสไม่ใช่สหายที่ไว้ใจได้สักเท่าไหร่แต่ข้าก็ไม่ได้คิดประโยชน์ที่จะจับตาเฒ่านี้ไว้แล้วละ ข้าเห็นด้วยเขาควรไปแบบไหนให้ไกลเราจะทำยังไงกับสองคนนี้ เราจะยังไม่ตัดสินใจจนกว่าผู้พิทักษ์จะได้พบกับสองคนนั้นแล้วบอกว่าเราคิดยังไงตอนนี้เขากำลังไต่สวนนักโทษอยู่เราไปคุยกับเขาดีกว่า มานะฮะ เติ้นหวาวเจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาเจ้าเป็นหนึ่งในหัวหน้าฝ่ายต่อต้าน น่าประหลาดใจจริงเชียวเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าพาใครมาที่นี่องค์หญิงไดเนตี้และสุนัขรับใช้ข้างกายไงวะเฮ้ยพวกนี้รู้รหัสลับของฝ่ายต่อต้านด้วยนะทำได้ดีมากเซียงซูทีนี้เราก็มีผู้นำทั้งฝ่ายเฮโรสกับองค์หญิงไดนาตี้เราจะบังคับให้จักรวรรดิเจรจาตามเงื่อนไขของเรา มานี่องค์หญิงไม่ต้องกลัวไปข้าหยุดเวลาพวกมันไว้แล้วมาสู้กับข้าดีกว่าข้าอยากรู้ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่นี่ไง ผมก็ไปเปลี่ยนอาวุธนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าสู้กับ <laughs> นักโทษโบโรเนี่ยคือมันเป็นตัวที่น่ารำคาญสำหรับผมมากนะเป็นบอสที่ผมเกลียดนะอืมผมโคตรเกลียดเลยมันโคตร bullshit อะดูสิฮะ <laughs> คือเราไม่สามารถโจมตีมันแบบซึ่งๆหน้าได้นะครับต้องรอตอนที่มันเผลอเท่านั้นนะฮะเนี่ยอืมเนี่ยต้องรอแบบโอกาสแบบเนี้ย ซึ่งแบบมันต้องรออีกหนึ่งจังหวะคือตอน shadow เท่านั้นนะฮะเนี่ยคือตอนแบบเนี้ยคือเราจะแบบมีจังหวะโจมตีนะฮะ bye bye เนี่ยนะครับ แหม ถามว่ายากไหมมันไม่ยากแต่มันน่ารำคาญนะมันหงุดหงิดนะมันเสียเวลานะครับ แหมแล้วแบบผมแบบเจอในวันที่รีบๆด้วยไง ตีหนึ่งสามเก้าเอาวะเอาให้มันจบคลิปนี้ขอย้ายเกินตีสองผมว่าผมตื่นเรียนไหวอยู่อะ ไม่ใช่อะไรนะครับคือผมจะจบม หกแล้วผมต้องแบบพยายามแบบทำทุกอย่างพร้อมกันน่ะบางทีผมก็จับปลาสองมือไม่ทันนะฮะหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่าคลิปมันอาจจะลดคุณภาพลงนิดหน่อยอาจจะพากย์เสียงได้ไม่ดีเท่ากับตอนแรกๆนะฮะเพราะว่ามันต้องแบบ การจะแอคเสียงแต่ละครั้งนี่มันยากนะ มันไม่ตีเอาเลยเว้ยมันจับเอาทุ่มนั่นไงว่าละ ผมรอ shadow แล้วกันรอ shadow ให้เต็มแล้วกัน ผมจะเอา shadow ให้เต็มแล้วค่อยโจมตีนะฮะ มันดักมุมเลยเว้ย ตีมันไม่ได้อะมันติดไอ้ระเบิดอะระเบิดแฟลชไอ้นั่นอะ มาจะทุ่มอ่า shadow เต็มมาฮะถอยแป๊บ มานี่ มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทำไปเล่นไปอืม โอ้โห damage โคตรจิ๊บจ้อยอ่ะ ไม่ทันละ critical ถ้าเราตีได้รอบเดียว critical เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาไปมาอันนี้วิธีการทำลายง่ายๆฮะใช้ skill combo เท้าสามรอบนะฮะสามถึงสี่ครั้งแล้วไอ้ผลึกนี่จะแตกนะฮะ ถ้าไม่ทำก็คือ จริงๆแล้วผมไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าเวลามันจะหมดนะฮะแล้วคือวันนี้ผมรีบด้วยไงผมไม่ทำแบบแต่ก่อนไม่ได้นะที่แบบสู้กับโบโลนนะผมปล่อยให้เลือดมันเต็มแล้วค่อยตีกันใหม่อ่ะ อันนี้คือผมทำไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้เรารีบนะฮะ <laughs> มาจังหวะมาแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือ เรียบร้อยนะครับ มันน่ารำคาญเฉยๆโบโลนะฮะ <laughs> โอเคจบไปละ โอเคเว้นอีกสองตัวก็น่าจะจบแล้วนะครับ ในที่สุดเจ้าก็มาที่นี่ทายาทชาโดไอ้กบฏหัวดื้อขี้เลื่อยพวกนี้ทำข้าปวดหัวชะมัดเอาละฟังให้ดีข้าอยู่ในดินแดนมิติขนาดนี้ไม่ได้นานทุกอย่างถูกทำลายอย่างที่ชาโดต้องการข้ารู้ว่ามันต้องเกิดขึ้น ข้าส่งเจ้าไปอดีตสามครั้งเพื่อทำร่างโคลนขึ้นมาสามร่างเจ้าคือหนึ่งในร่างนั้นแล้วก็มาแทนที่ใครบางคนที่นี่ ใครบางคนที่นี่ถูกลบออกไปแต่ข้าจำไม่ได้ว่าเป็นใครจัตุรัสมิติของข้าถูกทำลายเลยสูญเสียความทรงจำไปบางส่วน มันกำลังสูญเสียพลังงานมหาศาลเวลากำลังเดินแล้วอย่าเชื่อใจใครโลกนี้คือศัตรูของเจ้าตามหาสเฟียร์ให้เจอ พูดเสียงดังไม่ได้นะเมื่อกี้ ระวังมีผู้บุกรุก กองทัพพันธมิตรกำลังคืบคลานมาที่ประตูป้อมปราการเตรียมสู้ ให้มันได้อย่างนี้สิข้ารู้ว่าใครกันที่พาพวกสุนัขรับใช้มาที่ค่ายของเรา พวกเราไม่เกี่ยวนะข้าสาบานได้เราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยงั้นเจ้าก็พิสูจน์จับอาวุธขึ้นมาแล้วต่อสู้กับพวกเราไม่งั้นข้าก็จะฆ่าเจ้าตรงนี้เลย มาฮะสู้กับมาคัตแน่ๆเอาไม่ใช่นี่หว่าทหารพันธมิตรแต่รอบต่อไปผมจำได้นะว่าเราจะได้สู้กับไอ้เติ้ลหวาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาเดี๋ยวเราค่อยไปใส่เซต full gear ไปสู้กับมันนะฮะ นี่ขอใช้เซตนี้ก่อนโอ้รอบนี้มีบ่อน้ำพุด้วย เป็นอะไรที่ผมเกลียดนะมันคือตัวขัด combo ชั้นดีเลย แต่ว่าเอาเซตวิเจียนมา easy เลย ผมอาจจะทำเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันตีหนึ่งสี่สี่แล้วเวลาเราน้อยขึ้น <laughs> เรื่อยๆเลยนะฮะพรุ่งนี้ต้องตื่นไปเรียนมามามาเร็วเร็วเร็ว จบเกมด้วยความรวดเร็วนะฮะเฮ้อ ฉันอยู่เล่นกับแกไม่ได้แล้วฉันขอโทษเอาติดมุมตายวะโอ้ยโดนน้ำพุด้วย จะใช้ชาโดว์เหรอหืมจะใช้ชาโดว์เหรอไปตายซะ ไอ้สันขวาน เรียบร้อยนะสันขวานตัวแรกตายไปแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอีกหกนาทีต้องรีบอัดให้จบนะฮะ ไอ้อารยพยศ มันแห่แหนกันมาไม่หมดไม่สิ้นเลยรีบถอยกำลังเราจะไปจากที่นี่ นักโทษเฮโรสหนีไปแล้วจะต้องชดใช้เรื่องนี้องค์หญิง นี่ไม่ใช่เวลาผู้พิทักษ์ยืดอกและเผชิญหน้ากับศัตรูของเราซะ มาคัสตอนแก่เติ้นหลาวแม่ทัพมาคัสเจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอเอาละอธิบายมาสิ ได้ข้าจะไม่แก้ตัวอะไรเลยข้าไม่เสียใจในสิ่งที่ข้าทำลงไปข้าคือหนึ่งในผู้นำของฝ่ายต่อต้าน ข้าพอละกับการครองราชย์ของเจ้าเจ้าขายไดนาตี้ให้กับพวกลีเจียนแล้วและทั้งภูมิปัญญาทางวิทยาศาสตร์ของเราเพื่อเอาใจพวกมัน เจ้าทำลายการวิจัยพลังเงาของเราทั้งยังห้ามไม่ให้วิจัยต่อแถมยังเอาสมบัติของชาติไปเอื้อต่อพวกมันอีกลูกสาวเจ้าก็ไม่ได้ย่างกายมาที่ดินแดนของเรามาช้านานเขาอาจจะกลายเป็นสายลับลีเจียนไปแล้วก็ได้และเจ้าก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ลูกสาวของข้าจงรักภักดีต่อจักรวรรดิไดนาตี้แล้วนางก็จะจับตัวเจ้าเดี๋ยวนี้ มาฮะพลังค่าความอดทนมาเกินนะฮะ ยังไงก็ easy win ผมพูดไว้ โอ้โหว่าโดนง้าวตอกเว้ยเมื่อกี้กำลังพูดเลยว่า easy win <laughs> ขอเปลี่ยนคำพูดนะฮะ คอมโบเข้ามาจริง อืม ไม่ได้ฮะถอยก่อน แหมมันต้องเว้นระยะห่างนิดหน่อยนะฮะเซตรีเจียนเนี่ยที่ผมเอามาใช้เนี่ยแต่บอกไว้ว่าถ้าได้ใช้คอมโบแล้วรุนแรงแน่นอนนะฮะ อืมหมุนทันไหมโอเคตรงนี้แหละไม่ทันเว้ย กะพลาดไปหน่อยนึง สกัดก่อนโอ้โหเขาก็มีเหมือนกันแต่อาวุธมันตกแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ เรียบร้อย มาอีกไม่กี่นาทีผมจะรีบอัดให้ได้ไวที่สุด มามามาแข่งกับเวลานะฮะ โอ้ตอนนี้ความกดดันสูงเลยนะฮะ <laughs> พรุ่งนี้ต้องเรียน มาท่องไว้สู้ๆ อืม โอ้ไม่ทันฮะ อืมถอยก่อน เฮ้ยหลบนะ ชาโดว์ไว้กันมันเสียเวลาเกินไปวะ ถึงขึ้น โอ้โหไม่ทันอ่ะมันต้องรอมันยืนกว่านี้ โดดเข้ามา อืมเรียบร้อย ได้อยู่ ยกต่อไปน่าจะหวานหมูอยู่นะ มาฮะหมองูโหด Come on man โอ้ยไม่ทัน มันหมอบพอดี ไปจังหวะนี้ไปฮะพอได้อยู่ แหมบอกได้ทุกทางเลย หมอมันแตกละโอเค ยิงอืมเรียบร้อย มันโดนทั้ง skill เลือดทั้งดาวกระจายไม่น่ารอดนะฮะ แม่ผมชอบหมวกอีเวนต์นี้จริงๆเลย เรียบร้อยนะครับเวลยี่สิบแปด ง้อ ได้เงามาด้วย พวกมันไปไหนแล้ว องค์หญิงกับกัปตันอยู่ที่ไหนพวกมันหายตัวได้หรือว่ามันจะเป็นเฮโรส เติ้นหลาวเจ้าถูกจับในข้อหากบฏต่อแผ่นดินเจ้าคือความเสื่อมเสียของจักรวรรดิ ข้ายอมตายในคุกดีกว่าต้องมารับใช้เจ้าไอ้ธนูขาดเขา โหแรงหุบปากทหารตรงนั้นค้นหาทุกซอกทุกมุมตามหาตัวองค์หญิงให้ได้และจับตัวมาให้ข้าซับไทยเขาเขียนมาก็โอเคอยู่นะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับเวลาไม่มีแล้วบ๊ายบาย